ผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผม YuGiTo เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วเราก็ยังอยู่กับเว็บ CID Shop นะครับผมเป็นร้านที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับผมแล้วเราก็ยังอยู่คอนเซปต์ในการแจกโค้ดนะครับผม ซึ่งเราก็จะห่างหายไประยะหนึ่งครับขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็ ท่านใดที่ยังไม่เข้าสู่ระบบก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะครับผมหรือท่านใดที่ต้องการสมัครใหม่ก็กดสมัครใหม่เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับผมเพื่อจะได้ครบ 1,000 Subscribe ไวๆนะครับผมแล้วก็เราจะมาร่วมกิจกรรมแจก ของเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็มีเครดิตอยู่ 53 เครดิตนะครับผมก็ท่านใดต้องการเติมเพิ่มก็กดไปที่เติมเครดิตนะครับผมก็ ใครที่ลืมวิธีก็อย่าลืมดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมสอนเข้าใจรวดเร็วมากๆครับผม และท่านใดที่ ได้ เติมที่เรียบร้อยก็ ต้องการมาซื้อ ID ก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับผม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอประทานโทษนะครับผม ก็ท่านใดต้องการมาสุ่มของรางวัลก็สามารถมาสุ่มได้นะครับครั้งละ25 เครดิตเท่านั้นเอง ส่วนจานหลักของเราวันนี้นะครับผมก็คือ SEEID_S ใหญ่ T ใหญ่ W ใหญ่ O ใหญ่ 10 11 นะครับผม อีกครั้งนะครับผม SEEID_ S ใหญ่ T ใหญ่ W ใหญ่ O ใหญ่แล้วก็ 11 นะครับผมกดไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กดไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็เรามาเช็คเครดิตนะตอนนี้เครดิตก็เข้าแล้วนะครับผมก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน